Dat van jou geen soort, je moet altijd soort bij. Leuk met die look. กินกระเทียมหอมหอม อร่อยไหม อร่อยไหมฝรั่ง สุดหล่อยายจ๋าป๊าป๊าหล่อจัง อืมนี่ <laughs> โอ้ยเอามือไปจุ่มน้ำอุ้ย อืม อืมก้างปลา เนี่ยดู อืมเขาเรียกว่ากินห่อปลาเขารู้สึกว่าห่อปลาได้ให้อันเดียวนะ อร่อยแซ่บพะนะ คำเดียว คำเล็กๆ <laughs> เล็กๆจัง <laughs> ทอลำข้าวหลามเนี่ย อืมยายจ๋ากินแค่ห้าคำเองนะเนี่ย
Mm.
<laughs> พี่ พี่ปานีคำเดียว
Ah, ik zal nog eentje.
Ja, voor jou allemaal.
Nog allemaal voor mij.
Ja,
Oh, oh, oh.
de salade.
Dat is een heerlijk.
Best een beetje. Eet een beetje. เนี่ยอยู่ก็ใส่แบบนี้ อันนั้นนะแบสอันนั้นนกเอ็กซ์ตร้านั่นโตมาโตแบส
Mm.
นั่นอีกอันนี้ให้ละมาครับจ้ะ so ฮัลโหล อย่างนี้หยิบใส่เองดีเฮียเอ็กซ์ตร้า
Mm.
อืม omdat ik kan niet alles helemaal in ห่อไม่หมด <laughs> หยิบเอา
Een grotere pakken nog.
อือหือ Moet bij altijd. อืมอืม Geen smaak geen soort.
Lekker.
ฝรั่งตัวน้อยมาให้ So good. ครักพี่กันใส่อีก นกเมีย
Mm, dat is op die hak.
อืม No. รักอย่าง So อืม